ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 16-31 มีนาคม 2567 ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ทางด้านการงาน งานในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสาร อาจมีการผิดพลาด หรืออีกฝ่ายไม่เป็นคำพูดทำให้เกิดความเสียหายมาถึงคุณได้ นอกจากนี้ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยใจกับหัวหน้า หรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่ค่อนข้างมีความจุกจิกทำให้งานไม่เดินหน้า ทางด้านการเงินในช่วงนี้จะถูกใช้ไปกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย หรือเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างมากทำให้คุณรู้สึกมีภาระหน้าที่ที่มากขึ้นกว่าเดิม และต้องระวังว่าช่องทางการทำงานของคุณในบางส่วนอาจเริ่มหายไป ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในปักษ์นี้ คุณอาจยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามา หากมีคนคุยอยู่แล้ว ความสัมพันธ์อาจไม่ได้พัฒนา และอาจมีการหยุดคุยกันไปได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณและคนรักจะไม่ค่อยหวาน เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ยังมีความเข้าใจกันดีอยู่ ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับตา หรือระบบการหายใจ